แต่ข้ามข้ามตีต่อหน้าองค์พระเวสสันดร เรียกว่าตีตาหน้าใจ พระองค์ท่านทอดพระเนตร
ผู้ชาย พ่อพรามหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดตีลูกเราเดี๋ยวนี้ ไอ้พรามเข้า บังอาจจะตีลูกเราผู้เราไอ้จอนพวกท่านสิงห์ชัยก็ออกมาอย่าอยู่เลยไอ้พรามเข้ามา
ตั้งสติไหลลงเนื้อน้ำตั้งใจจะฆ่าจะเป็นตาย ฆ่ามัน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 
ไอ้ทะลึ่งไอ้ทะลึ่งแล้วมึงจะเลื่อนทำไมแล้วนะ เออก็มึงใส่ถุงเท้า ก็ไปเหยียบคนอาสง เอาเว้ย
เจ้าข้าเอ้ย
เออ เอาเอาเข้าไปยังยัง
ข้ากับเจ้าเขาจะตีกันไหนบอกยกลูกให้แล้วไง มันเกิดอะไรขึ้น
นี่ชูชกรอบคาบได้เลยเหรอ
โสโพธิสัตโต เราเองเวสสันดร กำลังจะถูกโทสะจริตครอบงำอย่างนั้นหรือ บุคคลใดในโลกนี้ หากแม้ยังสละตัดห่วงทั้งสามนี้ไม่ได้ ก็ยากที่จะข้ามพ้นห้วงโอสงสารไปถึงฟ้าฝั่งพระนิพพาน ปุตตังคีเว ภริยาหัตเถ ทานังปาเท หากบุคคลใด สา